เกี่ยวกับ ความเชื่อในเรื่องของดวงความรักนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมชีวิตคนเราเนี่ย คนบางคนนะครับถึงประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องความรักนะครับไม่ว่าจะมีใครคบใครก็เจอแต่คนดีๆนะครับชีวิตมีความสุขนะครับได้อยู่ร่วมกันแล้วก็ happy ending แต่สำหรับคนบางคนทำไมชีวิตถึง ช่างเป็นในทางตรงกันข้าม นะครับ ไม่ว่าจะ เจอใครจะคบใครจะรักใครนะครับก็ เจอความผิดหวังมาโดยตลอด ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับบางคนก็เชื่อเพราะว่า เวรกรรมเก่านะครับบุญเก่ากรรมเก่าอาจจะเคยทำเขามาครับแต่สำหรับผมนะครับผมให้ เปอร์เซ็นต์ของ ในเรื่องของ ดวงชะตาเนี่ยนะครับหรือว่ากรรมเก่า เพียงแค่ 40% แต่อีก 60% เนี่ยนะครับก็ต้องย้อนกลับมาถามว่าเราเป็น คนแบบไหน เราเป็นคนยังไง นะครับทีนี้พอเราตอบตัวเองได้ว่า เราเนี่ยเป็น คนที่ มีความปรารถนาดี นะครับแน่นอนนะครับไม่เคยคิดร้ายไม่เคยนอกใจไม่เคย สร้าง เงื่อนไขที่มันจะทำให้ ชีวิตของคนสองคนนะครับหรือว่าครอบครัวเนี่ย มันไปด้วยกันไม่ได้นะครับแต่ทำไมฉันถึงยังเจอเรื่องร้ายๆอยู่นะครับยังเจอสิ่งแย่ๆอยู่ นะครับทีนี้นะครับในแง่ของความเชื่อในเรื่องดวงชะตานะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถตอบได้นะครับตอบได้ ในบางส่วนก็คือส่วนที่เป็น 40% นะแต่ถามว่าแล้วเราจะต้องยอมรับ ดวงชะตาหรือว่ายอมรับในกรรมเก่าที่เราทำมานะครับยอมจำนนยอมทนอยู่กับความทุกข์ยอม อยู่กับคนแย่ๆแบบนี้ตลอดไปหรือนะครับหมอตอบว่าไม่นะครับเป็นแค่ รหัสชีวิต เป็นเรื่องที่ อาจจะถูกกำหนดมาแล้วว่ามันเป็นบทเรียนเป็นข้อสอบที่มาทดสอบว่าเราจะผ่าน และสามารถเรียนรู้ อะไรจากบทเรียนในเรื่องของความรัก ผมก็จะมาเล่าเรื่องนะครับ ในเรื่องของ 40% ที่เป็นเรื่องของดวงชะตาที่ถูกกำหนดไว้ กับอีก 60% ที่ คนเรานะครับสามารถกำหนด เรื่องราวของความรัก หรือความสุขความสมหวังในเรื่องของความรักและครอบครัวเนี่ยได้ด้วยตัวคุณเอง ยังไง กดติดตามหมอต้นธรรมนะครับแล้วก็ช่วยกันเป็นกำลังใจกดหัวใจหรือกดแชร์นะครับหมอต้นธรรมไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ